สวัสดีค่ะ Kanomtann Channel ค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับคลิปของพี่ตาลนะคะ ในการรีวิวสกุชชี่กันอีกแล้ว วันนี้นะคะเป็นแบรนด์ของคิบุวันนี้นะคะเป็นเป็นชิ้นเล็กนะ แต่ว่าน่ารักแล้วก็ slow ด้วย เป็นอีกหนึ่งชิ้นนะคะที่ซื้อเพราะความน่ารักอีกแล้วนะคะพี่ตาลก็จะเน้นความน่ารักเอาไว้ก่อนสำหรับสกุชชี่ของพี่ตาลนะคะ แล้วมาดูกันเป็นตัวอะไร นี่เลยค่ะ เป็นตัวน้องหมีนะคะ น่ารักมาก จะบอกว่าตัวจิ๋วๆนะคะ แต่ว่า คือ จะบอกว่ารายละเอียดของเขาอะคือครบอะ สีนี่ก็หวานหวานน่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นน้องหมี teddy bear นะคะ นี่หน้าซองจะเขียนเลยว่า My Sweet Teddy นะคะ หมีที่แบบ มีความหวานหวานใสๆน่ารักน่ารักนะคะ นี่เลยต้องเป็นตัวนี้ ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆเดี๋ยวพี่ตาลแกะให้ดูแล้วก็มาบีบเล่นกันว่า slow แค่ไหนนะคะ นี่นะคะก็คือตัว teddy bear นะคะ หรือว่า My Sweet Teddy นะคะ นี่เลยเขาจะเขียนเอาไว้ตรงนี้เลยนะคะสำหรับแพ็กเกจของอ่าน้องหมีนะคะของคิบุน่ารักหวานแหววเนาะดู รวมๆแล้วจะเป็นแบบ ชมพูฟรุ้งฟริ้งมากๆ มีลูกโป่งด้านนี้นะคะ ข้างล่างนี้ก็จะเป็นน้องหมีใส่หมวก มีกระเป๋าน่ารักน่ารักอยู่ตรงนี้เนาะ อ่า ด้านหลังเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้าง จะเป็นคำเตือนนะ ข้างบนน่าจะเป็นภาษาจีน ข้างล่างนี่โดยรวมๆแล้วจะเป็น อ่า do not eat คือ กินไม่ได้นะคะ เป็นของเล่นนั่นเอง ห้ามทานนะคะ นี่เราจะกล้าบีบไหมเนี่ยดูน้องเขานุ่มนิ่มน่ารักมากเลยอะ โอ้ย <laughs> เสียงดัง อ่า อุ้ย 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 ติด <laughs> นี่เราก็แกะออกมาแล้วเนอะอูน่ารักมาก เป็นน้องหมีสีขาวนะคะ แล้วก็ตรงส่วนใหญ่อะจะ มีสีชมพูนะ เป็นส่วนประกอบเลยก็คือตรงหู โบ จมูกนะคะ แล้วก็อุ้งเท้าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นสีชมพูหมดเลยคือสร้างความหวานแหววให้กับน้องหมีเรามาก ส่วนอื่นนะคะ ตรงจมูกตรงนี้นะ แล้วก็ตรงอุ้งเท้า ตรงนี้นะ ก็จะเป็นสีออกเหลืองๆนะ สีเขาหวานมากเลยนะคะ อืม ดูสิ น้องเขาน่ารักมากๆเลยอะตัวน้อยนึง <laughs> ดูนะคะ ด้านหลัง นี่เป็นน้องหมีนั่งอยู่เนาะ ตัวขาวมาก นุ่มนิ่ม นุ่มนิ่มจริงๆ ยังไม่บีบยังไม่บีบ <laughs> อ่า เราเจอแล้วตรงนี้ เห็นกันหรือเปล่า ตรงนี้จะเป็นลายเส้นนะคะ บอกแบรนด์เอาไว้เลยนะ นี่ เรียบร้อยแล้วเราบีบเลยดีกว่า นี่จะมีช่วงข้อต่ออย่างเงี้ย อ่า เวลาบีบเล่นนะ น้องต้องระวังกันเลยนะ เดี๋ยวมันจะ ขาดง่ายมาก อุ๊ย ตายแล้ว สโลว์จัง โอ้โห ตัวเล็กนี่เจ๋งมากเลย สโลว์มาก คือน้องหมีเขาเป็นสีขาวนะ เวลาบีบจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อะ เราบีบข้างบนดู โอ้โห นี่สโลว์จริงๆนะเนี่ย ตัวนี้แบบสโลว์มากเลยอะ นั่น สโลว์สุดๆอ่ะ พอลองบีบไปแล้วจะรู้เลยนะว่าเขาสโลว์มาก มันจะแน่นน่ะ แล้วแบบ จะไม่ขึ้นตามมือมาเลยนะ นี่ดูตรงเท้า น่ะ ปุ่มลงไปเลยอ่ะ สโลว์จังเลย หูละหู บีบหูน้องเลยอ่ะ น้องหมี โห โอ้โห ตัวนี้นี่สโลว์สุดๆ เดี๋ยวขอบีบรวมทีนึง ไม่กล้าทำแรง <laughs> ดูแปดเลย อ้าว ดูสิ หงอยไปเลย โอ้โห สโลว์มาก สโลว์มากเลยดูดู อ่ะ เดี๋ยวจะปิดแล้วก็นอนนะ อ่ะ น้องหมีนอนเลย <laughs> เดี๋ยวดูนะคะ เฮ้ย เอาตัวนี้สโลว์จริงๆนะเนี่ย ตัวเล็กแต่เจ๋งมากเลยอะ สโลว์สุดเลย พี่ท่านบีบให้ดูด้านหลังมั้งอะ เป็นไงคะสำหรับสกุชชี่น้องหมีเท็ดดี้ตัวนี้นี่สโลว์มากเลยนะ อืม กลิ่นก็ น่าจะเป็นกลิ่นพีชนะคะ กลิ่นแบบนี้เลย อืม นี่ ตัวเล็กจิ๋วแต่แบบโห slow มากเลย พี่ตาลก็ถูกใจเลยนะสำหรับสกุชชี่ของแบรนด์คิปปุตัวนี้นะคะ ถึงตัวจะไม่ใหญ่นะ แต่ว่า slow จริงๆ slow แบบ ถูกใจ น้องๆที่ชอบสกุชชี่ที่มีความ slow มากๆแน่ๆเลย นี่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 อ่า น่ารักละสิ ยังไงนะ คลิปนี้พี่ตาลก็ต้องขอจบการรีวิวสกุชชี่ชิ้นนี้ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะกับสกุชชี่ชิ้นใหม่ๆ คลิปหน้าเลย อยากชมคลิปพี่ตาลก่อนใครอย่าลืมกด subscribe ให้นะคะ นี่นะจ๊ะสกุชชี่น้องหมีเท็ดดี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Cows in the pasture, moo moo moo.
น่ารักไหมเล่า
Cows in the pasture, moo moo moo. Cows in the pasture, moo moo moo. Skip to my loo, my darling.
หมีน้อย <laughs>
Lulu, skip to my loo, Lulu, skip to my loo, Lulu, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
So cute น่ารักมาก
Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Skip to my loo, my darling.
Lulu, skip to my loo, Lulu, skip to my loo, Lulu, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Off to Texas two by two, off to Texas two by two, off to Texas two by two. Skip to my loo, my darling.
Lulu, skip to my loo, Lulu, skip to my loo, Lulu, skip to my loo, skip to my loo, my darling.